สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ส่องดาราเดลี่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักของคู่หลิงออมมาฝากกันอีกแล้วนะคะ แต่มันเป็นโมเมนต์เก่าแล้วนะคะทุกคนซึ่งก็รีโพสต์กันมาใน X ซึ่งเราชอบโมเมนต์น่ารักน่ารักเก่าของคู่หลิงออม ซึ่งมันเป็นธรรมชาติมาก ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ชมความน่ารักของคู่หลิงออม แต่ว่ามันจะเป็นบทสัมภาษณ์สั้นๆนะคะทุกคน ประมาณว่าพิธีกรถามว่าถ้าน้องออมโดนคนเข้ามาทำร้ายจะทำยังไง และเราก็ชอบคำตอบของพี่หลิงมาก พี่หลิงตอบว่าคนนั้นจะไม่มีวันเข้ามาได้เลย เพราะหลิงจะสังเกตตั้งแต่แรกและจะปกป้องความรู้สึกน้องด้วยแฟนคลับก็ต่างรีโพสต์แล้วก็คอมเมนต์ในคำพูดของพี่หลิงกันแบบนี้ ขอให้ดูแลกันและรักกันแบบนี้ไปนานๆนะคะ คอมเมนต์ถัดมาคนที่รักน้องออมมากที่สุดก็คือพี่หลิงนี่เองสุดยอด มานะคะ อบอุ่นดูแลกันดีมากเลย ถัดมานะคะ ดูแลน้องดังเจ้าหญิงไม่เกินจริงเป็นถัดมาค่ะ พี่หลิงน่ารักมากจริง ๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ เขารักของเขาถนอมของเขามากจริง ๆ ใครจะสู้พี่หลิงได้ล่ะ คอมเมนต์ถัดมานะคะ เป็นพี่บริการทั้งในจอและก็นอกจอจริง ๆ ค่ะพี่หลิง บอกได้เลยนะคะว่าความสัมพันธ์ของคู่หลิงออม number one ที่หนึ่งไม่ว่าจะในซีรีส์หรือว่านอกจอ ถ้าในซีรีส์พี่หมอฟารดาหรือพี่ตะวัน หรือในอนาคตจะเป็นพี่รันของน้องนีน แต่บอกได้เลยว่าในชีวิตจริงไม่มีใครสู้พี่ตะหลิงของน้องออมได้เลย เพราะว่าพี่หลิงดูแลน้องออมเป็นอย่างดีไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหลิงออมถึงมีแฟนคลับน่ารักเยอะมากขึ้นทุกวัน ก็เพราะทุกอย่างมันชัดเจนมันดีต่อใจหลงรักหลิงออมมากขึ้นมากขึ้น และก็ดีต่อใจมากๆ และก็ดีใจกับน้องออมด้วยที่มี partner อย่างพี่หลิงน่ารักที่สุดสุดที่รักของน้องออม และก็ส่วนเรานั้นก็รักหลิงออมมากที่สุดสุดที่รักของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้นะคะ แล้วเจอกับส่องดาราเดลี่ใหม่ในวันถัดไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ